นิยายรัก นิยายเสียง เรื่องเชลยรักจอมราชัน แต่งโดย Anutta ตอนที่ 2 ฟาฮัด หมอหนุ่ม เร่งรีบรักษาหญิงสาวที่ยังสวมชุดทหารของฝ่ายตรงกันข้าม เขารู้ในเวลาต่อมาว่าหญิงสาวคนนี้คือเจ้าหญิงพระองค์น้อยที่ชื่อชาลินี เขาปาดเหงื่อหลังจากพันผ้าพันแผลที่ดูสะอาดสะอ้านบนแขนสลาและเนินอกเรียบร้อยแล้ว โดยมีผู้ช่วยสาวที่สวมชุดคลุมปิดหน้าปิดตาเรียบร้อยตามหลักศาสนาที่ผู้ชายมักจะเป็นใหญ่มากกว่าฝ่ายหญิง เรียบร้อยหรือยัง จอมราชันฮาซันถลันเข้ามาทางประตู ท่านไม่ควรเข้ามาในนี้ ฟาฮัดเอ่ยเสียงเรียบก่อนจะรีบคลุมผ้าห่มให้ร่างบอบบางที่เสียเลือดมากจนใบหน้างดงามซีดเซียว อย่ามายุ่งกับข้า เจ้าเป็นหมอก็ทำหน้าที่ของหมอต่อไป เสียงนั้นดุอย่างไม่เคร่งครัด เพราะฟาฮัดก็เปรียบเสมือนเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่เติบโตมาด้วยกัน ฝ่าฟันเรื่องต่างๆนานามาด้วยกันกับพระองค์จนรู้ใจกันเป็นอย่างดี ท่านทำร้ายผู้หญิง จอมราชันตวัดสายตาให้เพื่อนหมอที่กล่าวหาเขา ตอนนั้นข้าไม่รู้นี่นาว่านางคือผู้หญิง ฮาซันทำเสียงไม่พอใจ ปกติเขาไม่เคยแม้แต่จะลงไม้ลงมือกับเพศที่อ่อนแอกว่า นอกจากว่าผู้หญิงคนนั้นจะร้ายกาจจนตนไม่อาจทนได้ และด้วยความยิ่งใหญ่พลังอำนาจที่มี ก็ทำให้จอมราชันต้องสั่งลงทัณฑ์บ้าง เพื่อไม่ให้ประชาชนของพระองค์เอาเป็นเยี่ยงอย่าง ดวงตาสีดำสนิท เอาแต่จดจ้องอยู่ที่ดวงหน้าซีดเซียว แต่ทว่ายังคงงดงามอย่างหลงไหล จนหมอหนุ่มที่ล้างมือในอ่างน้ำที่นางทาสส่งให้เขายังมองตามอย่างเข้าอกเข้าใจ ตามความเป็นจริงนางควรจะเป็นเชลยไม่ใช่หรือพระองค์ แต่ทำไมท่านถึงได้ให้ความใส่ใจนางนัก คำถามนั้นออกจะติดประชดประชัน แต่จอมราชันก็ยังคงยิ้มเจ้าเล่ห์ เรื่องนั้นเจ้าน่าจะรู้ดีที่สุดไม่ใช่หรือ ฟาฮัดหัวเราะ ก็รู้ด้วยว่าท่านมีนางในฮาเร็มอีกเกือบร้อยชีวิต แต่นางไม่เหมือนคนอื่น เขาพูดอย่างเลื่อนลอย แตะมือลงบนแก้มสีซีดอย่างพออกพอใจ นายต้องเห็นว่านางแข็งแกร่งมากแค่ไหน ข้าไม่เคยพบใครที่มีความกล้าหาญขนาดนี้มาก่อน มือแกร่งค่อนข้างด้านแตะไปบนผิวนุ่มอ่อนละมุนอย่างเบามือ อย่างพึงพอใจแต่กระนั้นฟาฮัด ก็ยังคงจับความรู้สึกที่แปลกและแตกต่างนั้นได้ นี่ท่านอย่าบอกนะว่าท่านชอบนางจริงๆ ชอบอย่างนั้นหรือ จอมราชันทวนคำนั้นเบาๆ ข้าถูกใจมากกว่า คนที่ไม่เคยรู้จักความรู้สึกรักหรือชอบออกจะงุนงง เพราะสำหรับจอมราชันอย่างพระองค์ ถ้าอยากจะได้อะไรก็ต้องได้ ไม่มีใครที่จะกล้าปฏิเสธพระองค์ได้เช่นกัน ท่านบอกเองว่าเจ้าหญิงพระองค์นี้ไม่เหมือนคนอื่น แล้วถ้าองค์หญิงตื่นขึ้นมาท่านจะยอมพระองค์ง่ายๆอย่างนั้นหรือ ฟาฮัดแค่เดาไปตามประสา ก่อนจะหันไปหาสมุนไพร ส่งให้นางทาสเอาไปต้ม เพื่อทำยาป้อนให้คนป่วยที่ยังคงหลับ ได้ดื่มหลังจากนั้น นางจะต้องยอมข้าแน่ๆ จอมราชันพูดด้วยความมั่นใจ แต่ฟาฮัดกลับยิ้มออกมาเหมือนจะเดาถูก เพราะนางยอมตายถวายชีวิต เพื่อเมืองของนางขนาดนั้น คงไม่ยอมตกเป็นเชลยในฮาเร็มให้ใครได้ง่ายๆ แต่พูดไปก็เท่านั้น ฟาฮัดรู้จักฮาซันดี จอมราชันพระองค์นี้ดื้อด้านเอาแต่ใจ แต่เล่ห์เหลี่ยมทางการทัพแพรวๆ คนเป็นบิดายังแข็งแกร่งเท่าลูกชายคนนี้ ยังไม่เท่าลูกชายคนนี้ที่สามารถฟาดฟัน ข้าศึกศัตรูจนสามารถเข้าครอบครองอาณาจักร จนกว้างใหญ่ไพศาลไปได้เรื่อยๆ และยังทำท่าว่าจะขยายอาณาจักรไปได้อีกมากโข นางจะฟื้นเมื่อใด คำถามนั้นทำให้ฟาฮัดต้องเดา เขาว่าคงอีกประมาณ2 วันเป็นอย่างต่ำ แต่นางแข็งแรงดี ดูจากมือไม้ และท่าทาง อาจจะตื่นพรุ่งนี้ ฟาฮัดเห็นมือของนางมีรอยด้านจากการฝึกดาบ จึงเดาเอาว่าท่าทางของเจ้าหญิงร่างบอบบางพระองค์นี้ คงจะดูแลสุขภาพดีกว่าผู้หญิงทั่วๆไป จอมราชันยิ้มอย่างพอใจ ที่ได้ยินเช่นนั้น และพระองค์ก็เฝ้ารอให้เชลยสูงศักดิ์ตื่นขึ้นมาเห็นพระองค์เหลือเกิน จนแทบจะอดรนทนไม่ไหว และเมื่อผ่านไปหนึ่งคืนและเกือบจะหนึ่งวันเต็ม หญิงสาวผู้สูงศักดิ์ก็ค่อยๆตื่นขึ้นมา หญิงสาวใบหน้าซีดเผือด ค่อยๆปรือตาส่ายหน้าช้าๆ ก่อนจะพร่ำพูด น้ำ น้ำ ข้าคอแห้งเหลือเกิน เจ้าหญิงชาลินีเอ่ยด้วยน้ำเสียงอันแหบแห้ง จอมราชันที่เฝ้ารอได้ยินจึงรีบประคับประคองเรือนร่างบอบบางขึ้นแนบอุระ แล้วประคองแก้วทองคำของพระองค์ป้อนน้ำที่ริมฝีปากที่ดูจะเริ่มมีสีสันระเรื่อขึ้นมาบ้าง อย่างไม่คิดรังเกียจรังงอน ค่อยๆดื่มนะเจ้า เดี๋ยวจะสำลัก เสียงนั้นไม่ได้ทำให้ชาลินีรู้สึกแปลกใจ นางแค่หิวกระหาย และเจ็บปวดรวดร้าวไปทั่วสรรพาง โดยเฉพาะบริเวณบาดแผลที่แขนและเหนืออกด้านซ้าย ซ้ำยังตัวร้อนด้วยพิษไข้จนต้องส่งเสียงครางในลำคออย่างแผ่วเบา เพื่อมันจะช่วยบรรเทาเบาบางความเจ็บลงได้บ้าง เมื่อรู้สึกดีขึ้นจึงปรือตามองไปรอบๆ แต่นี่ไม่ใช่ห้อง มันคือกระโจม หญิงสาวกวาดตามองข้าวของเครื่องใช้ ที่ดูจะไม่ใช่ของคนธรรมดาสามัญ พลางค่อยๆลืมตามองคนที่คอยประคับประคองตนอยู่ จึงได้พบกับดวงตาสีนิลดำสนิท ใบหน้าคมเข้มของจอมราชันที่เป็นคนลงดาบใส่ตน ท่านฮาซัน เขายิ้มมุมปาก ข้าดีใจที่เจ้าจำข้าได้ ตอบอย่างพอพระทัยแต่ไม่ใช่กับเธอ ทำไมท่านไม่ฆ่าข้าซะ ในเมื่อข้าคือเชลยของท่าน เขายิ้มหยองอย่างพอใจ เชยคางเธอขึ้นสบตา ข้าไม่ฆ่าหรือทำร้ายอิสตรี ที่ข้าสู้กับเจ้าก็เพราะข้าเข้าใจเจ้าผิด คิดว่าเจ้าคือบุรุษ คำพูดของฮาซันไม่เข้าหูของเธอแม้แต่น้อยนิด แต่ก็ไม่ใช่เหตุผลที่ท่านจะรักษาข้าในที่นี้ เธอมองไปรอบๆอีกครั้ง นี่คือที่พักของท่านไม่ผิดอย่างแน่นอน ใช่ นี่คือกระโจมของข้า และข้าก็ถูกใจเจ้า นางไม่ชอบคำนี้ของพระองค์เลย ข้าเป็นเชลย และข้าขออยู่แบบเชลย เพื่อตัวของข้า บ้านเมืองของข้า เหมือนกับประชาชนของบิดาของข้า ข้าจะไม่ยอมตกเป็นนางสนมหรือนางในฮาเร็มของท่าน องค์หญิงพูดด้วยวาจาห้าวหาญอย่างที่นางเคยทะนงตัว แต่ทว่าฮาซันก็หาใส่พระทัยไม่ พระองค์ออกจะชอบใจเสียด้วยซ้ำที่นางแข็งแกร่งเหลือเกิน เพราะพระองค์ก็ชอบที่จะเอาชนะอย่างนึกสนุกอยู่เช่นกัน จบแล้วนะคะ เชลยรักจอมราชัน ตอนที่2เนาะ ติดติดขัดขัดหน่อยนะคะ แต่เพิ่งจะเขียนแนวนี้เป็นครั้งแรกนะคะ ก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ก็ต่อฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ เรื่องเดิมเนาะแต่จะได้มีรายได้เป็นของตัวเองบ้างนะคะ อย่างที่บอกนะคะ หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปหาในเพลย์ลิสต์ในช่องของตาได้เลยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ